สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิติกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็น squishy นะคะทั้งหมดที่เราสะสมมาแล้วก็เป็น squishy ที่ เราเป็นตาของเราเองนะคะ เป็นตา channel ของเราเองนะคะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยว ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นในถุงนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ คัพเค้กเป็นตา channel ของเรา ไม่ค่อย slow ไม่ค่อยสวยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นอันที่เราทำเองก่อนนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแตงโมมันดีมากเลยนะคะ เป็นตา channel ของเรา มันเป็นแบบ slow มากๆ แล้วก็มีลายเส้นนะลายเส้นที่เราทำเอง ตรงนี้ลายเส้นก็จะไม่ค่อยมี นี่นะคะ แตงโมลายสีเขียวนะคะทุกคนจะบอก มัน slow มากๆเลยค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่นะคะเป็น มันเรียกว่าเป็น bun หรือว่าจะเป็นมันฝรั่งไงเราก็ไม่รู้นะคะ ปิดกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ใช่กล้องหรือเป็นขออภัยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นนี่เลย เราก็ยังไม่ได้ออกมาเล่นเลยนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นทาร์ตไข่นะคะ ไม่ค่อย slow เราก็เพิ่งแม็กใหม่นะคะ ลองแม็กค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเราก็แกะออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย slow นิดๆนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นแมวน้ำนะคะ slow อยู่นะคะ ยังไม่ได้แกะออกมาเล่นเลยนะ เล่นข้างนอกแพ็กเกจนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปลาไทยากิแพ็คเรียบร้อยยังไม่เคยเอาออกมาเล่นเลย ไม่ค่อย slow นะน้องแป้งค่ะ โอเคค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปังแผ่นนะคะ แนวนอน เราเอาเป็นแพ็กเกจปังแผ่นนะคะ เป็นแพ็กเกจขนมเลยเนาะ
อ๋อ
ก็ไม่ใช่แพ็กเกจจริงๆนะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ
เพลงนี้อะกล้วยตานี
ชิ้นต่อไปค่ะเขาเรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ
มาไม่โด
เป็นสีส้มนะคะ slow นี่ก็แกะได้นะคะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น bun นะคะ โอ้ slow จริงๆ slow มากค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมันเรียกว่าหัวหินหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่ทราบนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Italian bread หรือเปล่าใช่ไหมคะ เอ้ย Royal Soft นะคะขออภัยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Panda Bun ก็เต้าหู้ค่ะ วันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดชมคลิปใหม่ๆจากปายนะคะ ที่เดี๋ยวเนี่ยปายก็ไม่ค่อยได้ลง YouTube สักเมื่อไหร่เพราะว่าปายเล่นนะคะปายก็ไม่ค่อยได้มาลง YouTube นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย